ป้าเสียงเศร้าคือสิเมียเถอะหลาน
เมียมีแห้ง
ได้หยังมาให้ตากินบ่นี่
ได้แนวกิน
นี่แนวกินหยังแน่
ได้ทอดไข่กับทอดปลาทู
โอ้ ตาเฮ็ดงานเมียบ่ทันอยากปลาทูดอก เอาไปหั่นก้อนหลาน เอาหมากมาตาหมากมาให้ตาเบิ่งดู เออ นี่ล่ะแนวตามักอะเฮ็ดเวียกเมีย หิวก็หมากนี่ล่ะ
ตามื้อนี้หมู่สิพาไปบ้านปู่ว่าสิไปบนปู่ว่าสิไปเรียนต่อว่าซั่น ตาให้ไปบ่
หมู่อยู่ไสล่ะลูก
หมู่อยู่นั่นเด้
โอ้เอื้อนเข้ามา
เฮ้ยโตมาพี่มาพี่
สวัสดีจ้า
หวัดดีหวัดดีลูกละหวัดดีหวัดดีเอาสิพากันไปไสก่อนมื้อนี้
ไปไหว้ปู่จ้า
ไปไหว้ปู่เอานางก่อนนางก่อนนางก่อนลูกละ มานั่งก่อนจังค่อยไป สิพากันไปบนปู่สิไปเรียนต่อ
จ้า
โอ้ดีดีดีลูกดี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 ตาเห็นนำ ทั้งสี่ละ ชุมชนเฮา มันก็ มีความเชื่อ เฮาชาวพุทธ เฮานี่ถือพุทธผีพุทธพราหมณ์พุทธผีก็ไปบนปู่ พุทธพราหมณ์ยามแต่งงานเฮาก็เฮ็ดผ้าขวัญยามสู่ขวัญนาคเฮาก็ยังมีพราหมณ์นี่คือพุทธพราหมณ์ พุทธพุทธแท้ๆก็มีคือกันแต่เพิ่นปฏิบัติสายตรงคือพระสายป่านั่นเพิ่นบ่มีผีมีพราหมณ์นั่น เพิ่นบ่ได้ถือหยังเพิ่นถือพุทธอย่างเดียว เอาให้สมพรเด้อลูกเด้อขอปู่ก็ บนให้ปู่ซอย
ตาแล้วอัน วันไหว้ปู่มื้อเลี้ยงปู่นี่เขาเจ้าตรงกับมื้อใด
โอ้ ก็ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งลูกหลานบ่ใครฮู้ มือมาบนบ่ได้เรียกมือ มามือใดก็ได้ไปบนปู่ แต่คันสำเร็จ ตามความเชื่อเฮา ได้เข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าบนแนวอื่นก็ดี คันได้แล้ว เพิ่นสิเลี้ยงวันพุธ มื้อเฮาพร้อมพุธใดก็ได้ บ่ต้องเป็นว่าพุธนั่นพุธนี้ ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสำเร็จมาเฮาสมปรารถนา ไปเลี้ยงพุทธใดก็ได้ ส่วนเลี้ยงภาพรวม ของชุมชนเฮานั่น คือวันพุธ ในเดือน 6เพิ่นเลี้ยงปู่เดือน 6เพิ่นถือหลักเดือน 6เป็นมื้อเลี้ยงปู่ ขอปู่ให้ปีนี้ฝนฟ้าตกถูกต้องตามฤดูกาล มีเหล่าไหไก่โต ผู้เพิ่นบนไว้แล้วเพิ่นก็ไปเลี้ยงมื้อนั้น ผู้สิไป ขอมื้อนั้นก็ได้คือกันนี่คือธรรมเนียมชุมชนเฮาเฮ็ดมา นี่ล่ะ แนวหมู่นี้บ่เชื่อก็บ่ให้ลบหลู่
ตามีกลุ่มมีหมู่กลุ่มหนึ่งอยู่มันบ่เชื่อแม่ตา
ตั้ม มื้อฮื้อโตจะไปบนปู่นำเฮาบ่
บ่เว้ย
โตคือสิบ่ไปไปบนปู่เฮาจะได้ไปเรียนต่อเด้
ไปเฮ็ดหยังบนปูปูน่ะ มันมีหยังดี
ไปเฮา ไป
เฮ้ย
เฮ้ยกินเหล้ากินเหล้าเอาไปไปเฮาไปพัดกบพัดกบบ้านกูได้จัด
ว่าตกใจดีกว่า
คนรุ่นใหม่ มันก็สิมีแนวความคิดว่า เป็นเรื่อง ธรรมชาติเขาบ่เชื่อก็เรื่องของเขาแต่เฮา ปู่ย่าตายาย พาตาเฮ็ดมาก็ หลายร้อยปีแล้วล่ะ ผู้เชื่อผู้บ่เชื่อ ผู้บ่เชื่อลางเที่ยก็เกิดเหตุก็มี แล้วแต่ความเชื่อบ่เชื่อดอกแต่ไทเฮาก็จะไปลบหลู่ บ่ให้ลบหลู่ปู่ เชื่อบ่เชื่อก็อยู่ในใจแต่อันนี้ถือว่าเฮาเชื่อเนาะจังได้ชวนกันไปบน
จ้า
เป็นเรื่องที่ดีล่ะลูกสิ่งไหนที่ว่ามันดี เฮาก็ เบิ่งเอาเฮ็ดเอา นี่ล่ะ บทหนึ่งบ่ได้เข้า
โตเฮาว่าเฮากลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเด้อเฮาว่าเฮาใส่ชุดนี้มันบ่สุภาพแหม
เออเฝ้าไปเฝ้ามาเด้อจัน เห็นหมู่เห็นปู่แล้วเห็นบ้านปู่แล้วเร็วๆขึ้นมา
ได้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 
สี่ไหม
นี่เด้บ้านปู่
โอ้ย คืองามแท้อะ
อุ้ยนี่เราอุ้ยหัวจะเห็น อุ้ย
สวัสดีจ้า
เออหวัดดีลูกหลานลูกหลานป้าโตป้าโตลูกหลานมาหยังน้อมาต่างๆมางามมานั่นแท้น้อ เฮ็ดจังใดน้อมาจังใดไปจังใด
ลูกหลานว่าจิให้ปู่พาบนปู่แหมจ้า ว่าสิเข้าไปสอบอยู่มหาลัย อยากเข้ามหาลัยนำหมู่ก็เลยสิให้ปู่พาบน
โอ้บ่ยากดอกลูกหลานเอ้ย ผู้สิซอยผู้สิเบิ่งสิแลดอก สิไปเบิ่งให้สอบได้พุ่นละ ลูกหลานได้รับได้ดีพุ่นละสู่คนสู่คนพุ่นละเด้อ
จ้า
เอาครับ ครับ ครับ ว่าความใต้ธูปใต้เทียนเด้อ ภูมิมัสมิง
ภูมิมัสมิง
ทิสาภาเค
ทิสาภาเค
สันติภูมา
สันติภูมา
มหิทธิกาเตปิ
มหิทธิกาเตปิ
อัมเห
อัมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อโรคเยนะ
อโรคเยนะ
สุเขนะจา
สุเขนะจา
กราบ แล้วเด้อ
ตา หนูสอบได้แล้ว หนูได้เข้ามหาลัยแล้วตา ตา มาได้เข้ามหาลัยแล้ว ครูขาถ่ายหนังค่ะ
ค่ะ วิดีโอ ถ้าหนูเป็นนางเอกมิวสิก
เอาเสียงเอาหุ่นแบบนี้เลย เอาได้ไหม
กดถ่ายโดนแล้วกดถ่ายแต่ยางมาก
จริงจังจริงจังจริงจัง